แล้ว อุกกาบาตตก
อุกกาบาต โอ้ เฮ้ยได้ปะ
อ้าว ไม่ได้หรอ
ไม่ได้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 
เอาไม่ได้นะ
ไอ้ชิบหายแล้วขึ้นไงครับเนี่ย
มีคนมา ไอเบนแน่เลยไอเบนไม่เก็บกดเราเหรอ
ช่วยด้วย อ่ะ
เรียบร้อยครับไอเบนโดนบิวแก๊กดูด <laughs> เดี๋ยวเบนก็มาเบนพอยกับโอเอ้ยโอทิก อะไรอ่ะ
อะไร เฮ้ย
โดนดูดแล้ว
โอ้หวัดดี เกมช่วงนี้มีแต่เกมมาจาก The Sun is Setting อ่าฮะ Click to continue ฉันควรกลับบ้านก่อนที่มันจะมืด พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ควรกลับบ้านก่อนที่มันจะมืด แล้ว From the Mercury นี่คืออะไร แล้วทางกลับบ้านเราทางนี้อ่ะ
วาคิรีน่าจะเป็นเทพอะ
เออจะเป็นเทพก็ได้
เทพสงครามอะไรเงี้ย
เฮ้ยนี่มันทางเดิน
วาคิรี
Mercury พี่ Mer
เอาเมอร์คิวรีนึกว่าวาคิรี
เฮ้ย โดดได้ป่ะ ไม่ได้ว่ะ
อะไร Illusion War นี่เอง เมฆไม่ขยับไปนะ
สมจริงไงพี่สมจริง
<laughs> ยังไงอย่างนั้นเลย
เฮ้ย เอากล้องส่องดวงอาทิตย์จีตาเลย เออฉันไม่มีตังค์อ่ะ
เอ๊ะ อะไรอะ
เฮ้ย
แล้ว อุกกาบาตตก
อุกกาบาต โอ้ โอเค
เดินไปดูซะ
อุกกาบาตตก ไปดูอุกกาบาต เรื่องราวมันเริ่มตกตีตอนค้นพบคือมึงเอเลี่ยนปะไอ้เหี้ยแม่งร้องก็ยังติดขัดเลย
<laughs> เรื่องราวมันไอตอนพบเอเลี่ยนประเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดเนี่ย
เรื่องราวมันเริ่มเหมือนตอนที่พบคือมือเอเลี่ยนประหลาด
ไอ้มันตื่นแล้วเว้ย ไอ้มาตื่นแล้วเว้ย
อะไรวะเข้าสูตร การ์ตูน Ben 10 เลยเนี่ยเพราะว่า
ไหนอะเบนไหนลุงเบนนะ
<laughs> มันตอนเช้ามืดเหมือนกันปะหรือว่าตอนเย็นว่าไอ
อันมันตอนมืด
ตอนมืดอะตอนนั้นอะ
ตอนมืดตอนมืด
อ๋อผมอันนี้อาจจะได้ เอา อาจจะไม่ได้เอามิทริกก็ได้อาจจะได้ เขาเรียกอะไรนะ Infinity Gauntlet มีคนหายมาร์คปาร์เกอร์ แมวหาย
หน้ามาร์กนี่ยัง ทำไมหน้ามาร์กเป็นอย่างนั้นนะ มาร์คสักกระเบิดไปเลย
มาร์คซักเบิร์กมาร์ค
เอาไอ้ปาร์เกอร์เงี้ยเงี้ยสมัย
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันที่กั้นทางรถไม่ใช่เหรอมันมากั้นทางนี้ได้เหรอ
อยู่ข้างล่างมันโดดไปแล้ว
เฮ้ยได้ปะ
อ้าว ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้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 
เอาไม่ได้
ไอ้ชิบหายแล้วขึ้นไงครับเนี่ย
เกมบั๊ก
<laughs>
Reset
อ้าวมีเรื่องเลย
ไม่น่าสนเลย
<laughs> ไม่น่าสนเลยเฮีย มีเรื่องเลย นี่ควันอยู่หน้าลงไปไม่ได้
หนูว่าลงไม่ได้แหละหนูว่าลงก็ต้องลงแต่เนิ่นๆนะ
ไม่น่าใช่พี่ลงไปเดี๋ยวก็ติดอีกเฮีย อย่าเลย <laughs> ลงไปเดี๋ยวก็ติดอีกอ่ะ
แต่กูอยากรู้อ่ะ
นี่มันไม่มีทางลงอยู่
หรือว่าเดินไปเจอชุดไอ้นี่ชุดเกราะไกเวอร์ป่ะ <laughs> ชุดเกราะชีวภาพไงนะ นิวน่าเกิดไม่ทันดูสภาพแล้ว <laughs> อย่างเงี้ย
ไอ้ ลงไปล่างอาจจะเจอเหล็กไหลก็ได้เว้ยกลายเป็นมนุษย์เหล็กไหลเฮียโหแล้ว หลุมอันนี้หลุมอุกกาบาตเหรอ เอาละเรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบคือมือเอเลี่ยน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนร้องเฮล
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมาไอเบนแน่เลยไอเบนไม่เก็บกว่าเราเหรอ
ช่วยด้วย อ่ะ ไอเบน
เบนเหรอ
ใช่ไหมเด็กด้วยไอ้เฮีย เฮ้ย
เออเออเออ เรียบร้อยครับไอเบนโดนวิวแก๊กดูด
<laughs> 3 วันต่อมา โอเค แผนง่ายนิดเดียว liquidators คนกำจัด แบบคนกวาดล้างสิ่งผิดปกติแผนมันง่ายนิดเดียว ทำลาย เขาเรียกอะไรนะอุกกาบาต ด้วย pickaxe ซะแล้วก็ dispose it ทำลายมันนะ พวกเราจะขุดให้มันเป็นรูแล้วก็โยนก้อนหินเข้าไป แทนที่มัน Limit decontaminate to limit อ๋อคือ หลังจากทำเสร็จเราจะ decontaminate คือแบบ ชำระสิ่งปนเปื้อน สิ่ง ที่เราจับกับไอ้ อุกกาบาตเนี่ย คือสิ่งนั้น ที่คือถ้าเราไปจับอุกกาบาตแล้วสิ่งที่เราจับมามันจะเป็นชุดของเรามันจะเป็นสิ่งปนเปื้อนประมาณนั้นนะ
ก็ต้องเผาทิ้งทำลายทิ้ง
มันไม่มีใครตายตอนที่ อุกกาบาตชนอุกกาบาตตกแต่ว่า แล้วก็ไม่มีสัญญาณของกัมมันตภาพรังสี แต่ว่า หลังจากผ่านมา3 วัน มีผู้คน รอบๆรอบๆนี้ตายกันเป็นพัน ทำลาย กำจัดทิ้ง until จะ ทำลายและกำจัดสิ่งปนเปื้อน ทิ้งทั้งหมดแล้วก็ทำให้เร็วที่สุด ไอ้เหี้ยกูแปลง่วงแล้วกูแปล อ๋อ liquidators เหมือนในเชอร์โนบิลเลยดีกว่าที่แบบต้องรีบเข้าทำลายแล้วก็รีบออกแล้วก็ไปชำระล้างตัว
มันเนี่ยเหรอโอ้ยหินนะ
อุกกาบาต
จะแตกไหมเนี่ย
Disposal lock
เอาใส่อ๋อก็โยนใส่หลุม
อ่าฮะ
แล้วก็ขุดมาใหม่
ไม่
อ้าว
ต้องไปล้างตัวกัน
วัดยังไม่หมดเลยนะ เราต่อแถวด้วย
เราล้างก่อนนะ
เฉพาะเพื่อนข้างนอกตายทั้งหมดไม่ใช่เรา
ให้ต่อ
วัดหนังโซลาด ประมาณนี้ พอละ
เอาไปขุดต่อ
อ้าวแล้วคนอื่นไม่ล้างไง
เขาอาจจะล้างเสร็จแล้วไง
โอ้ย <laughs> ยืนต่อแถวอยู่เมื่อกี้นี้เราเข้าไปก่อน แล้วถ้าเราเผลอเดินตกไปทำไงไม่ได้
เหมือนเชอร์โนบิลเลยอะ
เนี่ยเราล้างคนอื่นเขาเดินไปหมดแล้ว
คนอื่นเขาเดินไปหมดแล้วเรา
เอ้าไปเวลา
ยังอยู่ยังอยู่
พูดอะไรพี่
แล้วจะขุดเมื่อไหร่จะหมดวะเฮีย
คืออุกกาบาตอันเท่าตึก เอาสี่คน
ไม่ก็แบบรีบขุดแล้วแบบรีบเปลี่ยนไง แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนกาคนอื่นมาอะไรเงี้ย
กะไม่รอดเลยดิ่
พี ไม่เคยดูชินบิว กะไม่รอด
เออเคย กะไม่รอดเลย
ซีรีส์ชินบิวอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเบนก็มาเบนพอยกับโอเอ้ยโอทิก อะไรอะ
อะไร
อะไร อ่ะ
อะไรของเขาอะ
กูต่อ
ทำไมมีแค่3 คนนะ
ไอ้คนเมื่อกี้ยืนจ้องอยู่ทางออกอะ
อืม
อาจจะโดนจัดสแกร์ก็ได้รอบเนี้ย
<laughs> แห่อะไรเงี้ย
เตรียมแล้วเตรียมเลย ฉากเมื่อกี้นี่ไม่ทันโอเคกูรอใหม่ก็ได้รอบหนึ่ง
<laughs> เฮ้ยหายไปแล้วหายไปแล้ว
อ้าวไปแล้ว
แล้วเมื่อไหร่แม่งจะหมดวะเนี่ยไอ้เหี้ย
simulator วะ
Simulator เอ๊ะแล้วหายไปคนนึง อย่าบอกนะสุดท้ายหายไปหมดแล้วเหลือแค่กูอะ <laughs> ทำงานจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งอะ
รักเพื่อเปิดเพื่อพุ่งมาตีตุ๊บอ้าจบเกม
เพื่อนขอขุดเหมืองหน่อย ขอขุดแร่หน่อย
อ่า
เฮ้ย ไปแล้วหายหมดแล้ว
ว่าแล้ว
เฮียเป็นกูเหลืออยู่กูอยู่คนเดียวกูไม่ทำเนี่ยเฮีย เพื่อนแม่ง หายไปหมด ว่ามันต้องโผล่มาตอนที่ ผม
อาบน้ำอ่ะ
อาบน้ำเสร็จแล้วเฮีย
<laughs>
ตอนชำระล้างสิ่งปนเปื้อน
เตรียมเลยเตรียม pickaxe เลยเตรียมขุดได้ <laughs> ว่าโดนแล้วแหละ
ขอขุดแร่หน่อย
อ่ะยัง
เฮ้ย
โดนดูดแล้ว
โอ้หวัดดี
อ่ะ
From the Mercury ไล่เด็กนั่นนะ Help help เบนนะเบนนะ
เบนบอกกูโดนพิกแคกจับอยู่
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงมีหน้าหนวดเหมือนกันพี่
หน้าหนวด
หน้าหนวดเหมือนกันหน้าหนวดเหมือนกัน
ไอ้หนวดดำ
เหมือนกันเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่นี่เป็นหนวดดำไงเนี่ย
เออ